สำหรับช่วงปัญหากฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้แอดมินจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ถามว่าไต่สวนมูลฟ้องเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ เรื่องนี้ต้องดูว่าเราเป็นฝ่ายไหนนะคะ อันนี้ถ้าจะให้แอดมินเดานะคะเราก็จะเดาได้ว่าผู้ที่ถามนะคะ น่าจะเป็นผู้ที่เป็นจำเลยในคดีไต่สวนมูลฟ้องนะคะ ถ้าคดีอาญานะคะที่ราษฎรฟ้องกันเองนะคะ หมายถึงว่าผู้เสียหายเนี่ยฟ้องคดีอาญาต่อศาลเองนะคะ จะถือว่าเรายังไม่ใช่จำเลย ถ้าศาลยังไม่ประทับรับฟ้องนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ศาลจะประทับรับฟ้องเนี่ยศาลจะไต่สวนมูลฟ้องก่อนนะคะ ในวันนัดเนี่ยเรามีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะตั้งทนายความนะคะ เราอาจไม่ต้องไปศาลก็ได้นะคะ เราตั้งทนายไปเพื่อที่จะถามค้านในคดีอาญานะคะ ในการถามค้านนะคะ ก็เพื่อที่จะทำลายน้ำหนักพยานหลักฐานของโจทก์ที่ฟ้องเราในคดีอาญานะคะ ว่าคดีของเขาเนี่ยที่ฟ้องเราเนี่ยไม่มีมูลอย่างไรนะคะ หรือเราอาจจะไปศาลเองก็ได้ หรือเราจะไปถามค้านเองก็ได้นะคะ ถ้าเราสามารถที่จะแถลงศาลหรือพูดได้ในศาลนะคะ การไต่สวนมูลฟ้องนะคะ จะเป็นเรื่องของศาลกับเรื่องของโจทก์ที่เป็นผู้เสียหายที่ฟ้องคดีเราต่อศาลนะคะ เพราะฉะนั้นศาลเนี่ยจะฟังพยานของโจทก์เป็นหลักนะคะ ว่าพยานของโจทก์ที่ฟ้องต่อศาลเนี่ยคดีเนี่ยมีมูลว่าเราเนี่ยได้ทำผิดตามฟ้องหรือเปล่านะคะ ถ้าศาลไม่มีมูลหรือว่าการฟ้องเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งเรานะคะศาลก็อาจจะไม่ประทับรับฟ้องนะคะ หรือยกฟ้องไปในวันนัดไต่สวนเลยก็ได้นะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ